หอมไหม
<laughs> ข้าวหอม ข้าวหอมเหนื่อยไหม
หน่อย
เหนื่อยแต่ก็ต้องสู้ใช่ไหม
ใส่ตรงตู้
ห้ามท้อ
ครับผม
เหมือนพ่อเลินบอกใช่ไหม
ใช่ บายบา ย
I love you เว้ย <laughs> หนูจุ๊บอะไร
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แสนคูณนะคะบายบาย
เว้ย ขับเลย
สวัสดีค่ะ
จะไปไหนนี่
จะไปเก็บหลัก
เก็บหลักใคร
เก็บหลักคำมันอยู่นั่น
โอ้ไปกับรถสกูตเตอร์คู่ใจนะคะ
ไป
แล้วมีอะไรไปให้คำน้อยไหมอ่ะ
เรา
มารีวิวหน่อยดิมีอะไรบ้าง
มีกล้วย
มีกล้วย กินโชว์ดิกินโชว์ดิ อร่อยไหมอร่อยไหมกล้วยเนี่ย
มีแต่ขี้ดิน กินดินว่างไปขึ้น
กินโชว์กินโชว์ด้วยกินโชว์กินโชว์หน่อย กินโชว์หน่อยกินโชว์หน่อยเร็วๆ ปอกเป็นไหมเนี่ย
บอกเลย
ปอกเป็น โอ้โห
เออ กินกล้วยปอกเปลือกกับเบิด
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยถามแม่ FC ดิ แม่ FC คิดถึงหนูไหม
ก็ถึง
เอา
คิดถึง
ไม่ถามแม่ FC ก่อนคิดถึงหนูไหมไม่ได้เจอหนูนานอ่ะ
พี่จะอยู่นอนไหม
คิดถึงไหม
ก็ถึงไหม
ไปขึ้นรถกัน ขึ้นรถไปเก็บหลักคำน้อยกันนะ
ไป
เอาไปไม่เข็น
โอเคเดี๋ยวพ่อขึ้นด้วย
นั่นแหละเดี๋ยวพ่อจะไปด้วยไป
ไปเดี๋ยวพ่อจะเข็นตูด
เปิดกุญแจหรือยัง
อ่ะ เปิดกุญแจหรือยัง
ต้องให้พ่อดัน
เดี๋ยวพ่อดันตูด
เดี๋ยวพ่อดันตูดนะหนูบิดด้วยนะ
เขาไปขี่กับเพื่อนแล้วเขาไปอุบัติเหตุมานะครับเขาก็เลยไม่กล้าขี่
จะให้พ่อขึ้นกับหนู
ไม่ขึ้นไม่ได้เดี๋ยวล้อเล็กมันจะหัก
มันจะหักขึ้นไม่ได้หนูต้องขี่คนเดียวก่อน
โอเคไปเลยไปกันเลย
ไปเลย เงี้ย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 
โอเคไปเลยเดี๋ยวพ่อจับตรงนี้มาอยู่นะ
เร็ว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  เร็ว
นี่บิดวะ
อ่ะบิดวะบิดวะบิดบิด
โอ้โหมองทางด้วยครับมองทางด้วยครับ
บิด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 
เลยเก่งมากเลยบิดวะ นี่
โอ้โหเท่มากๆเลย
พ่อจับไว้อยู่ลูก
เอาพ่อปล่อยหนู
รู้อีก คำน้อยอยู่ไหน เลี้ยวรถไปหาคำน้อย ฟีล้อฟีล้อ
เออ
นั่นนั่นนั่น
เออ
เลี้ยวเบนข้างก่อน
ปิ๊กปิ๊กดิปิ๊กปิ๊กดิ
ไปเซ็น ไอ้คำน้อยอยู่ไหน
ครับ
ไปขึ้นเดี๋ยวพ่อจะเข็นเข้าไปเลย
โอ้กล้วยจะตกหมดแล้วนั่น
กล้วยหล่นตามทางแล้วนะครับ
โอ้โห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 ดูเส้นทางของเขานะฮะ
ไปเลยเครื่อง โอ้
โอ้แล้วเครื่องรถติด
ไปไม่ได้รถติดโอ้ ไป
ไม่ก็พูด
ไปวะไปวะพ่อจับไว้อยู่เนี่ย
เอาไปว่าพ่อจับไปแล้ว
เน้นเทิร์น เน้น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 เทิร์นบิด ไปไม่ได้แล้วครับรถติดพอแล้ว รถติดแล้วลง เอากล้วยไปให้คำน้อย
คำน้อยสวัสดีครับก่อน
เอากล้วยให้คำน้อยนู่นสวัสดีครับ เอา
ไปเอามาอีก
แผนกป้อนกล้วยเดี๋ยวหนูป้อนกล้วยนะเดี๋ยวพ่อจะเก็บขี้รอ
เดี๋ยวเอากล้วยให้คำน้อยอีกก่อนเร็วๆ
เอากล้วยให้มาให้หมดก่อนเอากล้วยให้หมดก่อน
โอ้ดู
ลูกมานี่มามาลูกมา
มาเอาคำน้อยมา สวัสดีครับหรือยัง
สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ
ครับสวยลูกครับดีๆ ครับด้วยเสียงหน่อยเสียง
ยังไง
เอา
เสียง คุณร้อง
ทำงานทำงานทำงาน
ทำงานทำงานเดี๋ยวค่อยป้อนอีก ทำงาน โอเคทำงานครับทำงานครับ ทำงานครับเร็วๆนะครับ ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาตอนเช้านะครับผม แดดไม่ค่อยร้อนนะครับแม่ๆมันเป็นแดดวิตามินใช่ไหมข้าวหอม
แดดไม่ค่อยร้อน
อะไรนะ
แดด
อะไรเดดอะไรนะ
แดดลมมา
เดดเริ่มมา
แล้ว
คุณกับลูกไม่ตรงกันเลยนะ
ร้อนไหม
ร้อนไหมนี่บอกแม่ซีก่อน
ร้อนไหม
ร้อน
ร้อนที่ไหน
ฮะ
ร้อน
อย่าขาพอไหมลูกว่าฮอนบอกซี
มาฮ้อน
ตอนเช้ามันเป็นแดดวิตามินซีนะลูกเข้าใจไหม
หอมไหมหอมไหมเนี่ยหอมไหม
ไม่หอม
ไม่หอมเลย
นะ บอกแม่ซีดินี่เร็วๆนี่เร็วบอกแม่ซีกี้หอมไหม
โอ้ยเรียนคีแล้วพี่น้องเอ้ย
ไม่หอม
ไปทำหน้าตาดิ
หอมหอมหอม เอา หอมไหม
<laughs> วิ่ง
ไปลุกขึ้นลุกขึ้น ไปทางนู้นต่อ
โอ้ย
โอเคเงินเดือนเป็นแสนนะฮะน้องข้าวหอมเนี่ย ใช่ไหม ไปไหนนี่ก่อนดีดี
จะไปบังแดดพี่แสนคูณแล้วเหรอ
ข้าวหอมเงินเดือนเป็นแสนเลย เงินเดือนข้าวหอมนี่ไม่ต้องห่วงนะแม่ เงินเดือนเป็นแสนสำหรับเด็กน้อย
โอ้โห เปิดเหตุงานของเชียววะ
จับถุงลูกไป จับทีละสองก่อนสองมือเลย
สองก่อน
เออลูกสาวข่อยแม่
คือเก่งเถอะ หนูอยากได้อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านี่หนูมาทำงานแบบนี้
ทุกวันไม่มาทำนะ
มาทางพี่มาทางพี่มาทางพี่อีหลามาทางพี่ ไม่
อู้ชิยกตะกร้าเอง
เก่ง โอ้หลาดในจังไหนวะ
โอ้ย
แบบนี้ต้องมีรางวัลคนเก่งแล้วเนี่ย
รางวัลคนเก่งอยู่ไหนเนาะ
เจ้าเสียเงินเทเลยเจ้านั่น ไปเป็นสปอนเซอร์ให้เราแบบนี้
ให้ลูกน้องเอาตะกร้ามาอีกวะ มีอีกบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเข่งมาอีกนะเดี๋ยว เข่งอีกนะอายก
วันนี้เราจะพาน้องข้าวหอมทำความสะอาด
หนึ่งสอง โอ้โห
นะ โอ้โห
ใจคุณหน่อยลูก
อ่ะ
คุณไอ้ลูก
พอ
เก็บของพี่แสนคุณด้วยเหรอ
โอ้ย
หนูไม่กลัว
อะไรนะ
หนูไม่กลัว
หนูไม่กลัวใคร
หนูกลัวแสนคูณ
กลัวแสนคูณแต่ไม่กลัวคำน้อย
โอ้ ไม่กลัวแสนคูณ หนูวิ่งไปเลย
ไปไหน
รอดไปดิร
รถต้องแสนคูณดิ
อดดิเดินไปเดินไปดิ เดินมาขึ้นว่ะ
มานี่
มาขึ้นว่ะ
เอา
โอ
แทนม้วนเอา
ป้าทำความสะอาดค่ะ
ม้วนเขาเสร็จแล้วไปเอากล้วยมาให้ แสนคูณด้วย ครับผมลูกขอเสียงด้วย เก็บฝุ่นกล้วยน้ำข้าวหอมไหม กล้วยอยู่กับข้าวหอมเก็บเอาใส่งวง จ้าตี เอาคอยโอเคเอามาอีก
นะ เอาทำไมหนูไม่ทำความสะอาดกันล่ะลูก
เดี๋ยวให้ เดี๋ยวป้อนกล้วยก่อน ให้แสนคูณใจดีก่อน
อ๋อให้ครูใจดีก่อน
อ่ะเดี๋ยวผมจะเอาแสนคูณไปไว้ข้างหลังมามา
หนูทำความสะอาดเลยลูกเร็วเร็ว
ถอยถอยถอย
เร็ว
ถอย
เหลืออีกตั้งหลายหลักเลยนะลูกนะ
ถอย ถอยถอยถอย
พี่จิ้วไอ้ระบูจะปลอดปอฮะนี่กับบุญ บอลักอ่าฮอกกี้นี่
อู้หลักไปไหนจะได้มา
ฮะ
ทำได้ยังไง นักเลย
ไอ้จุปอลักก็เจียงเลย
ครับผม
โอ้ยเป็นไรลูก
อ่ะ
เล่นด้วยนะ
ไม่ได้ด้วยแล้ว
พ่อให้กิน พ่อทำอะไรลูกไม่เล่นกับพ่อ ฮะหันหน้ามาก่อนเนี่ยพ่อทำอะไรหนู ฮะ ทำไม
น้องมา
หอมดึงมานี่ดิ ดึงได้ไหม หนึ่งสอง
พ่อไม่ช่วยเยอะกว่า
หนักหนัก
ไม่ช่วยเยอะกว่า
ช่วยยกว่ะ อี ขี้แตก
ข้างหลังเจ้าก็หอมมีข้างหลัง
เก็บข้างหลังด้วยสองก้อน
นี่
เดี๋ยวลูกแดดมันจะเริ่มร้อนแล้ว เราต้องทำเวลานะ
โอ้ยรางวัลหนูอยู่ไหน โอ้โหโอ้โห แม่ FC แม่ FC จะไม่ให้รักได้ยังไง ขยันขนาดนี้ ขยันขนาดนี้แล้วจะไม่ให้แม่ FC น่ารักได้ยังไง เก็บไปเร็วเก็บไปเร็วลูกเก็บไปเร็ว แสนคูณเดี๋ยวไปแบบหนึ่งลูก
แสนคูณเดี๋ยว เสร็จแล้ว
ข้าวหอมจะเสร็จแล้วเดี๋ยวได้กินกล้วย
เดี๋ยวค่อยกินกล้วยนะ
จะค่อยกินกล้วย
เดี๋ยวไปเจอกันที่หลักพี่น้ำว้าเลยนะคะไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะ อุปกรณ์เพิ่มนะคะ
เอาลูกไปไป เนี่ย
มาเก็บพี่น้ำว้าข้าวหอมจะสู้ได้ไหม มาน้ำว้ามานี่มา
ไปทางคุณเลย
ออกมานี่มามานี่มาถอยมา มาทางนี้ลูกมา มามามานี่มามา น้ำว้าไม่ยอมออกจากข้าวหอมนะเพราะว่าเคยกินกล้วยกับข้าวหอมหรือเปล่านี่
ไปเถอะ เคยกินกล้วยกับข้าวหอมมันอยู่ใกล้
พี่น้ำว้าสาวสวย
ไปลูกไป
ไปข้าวหอมเก็บไปเลยลูกมา โอ้ เก็บตรงนี้นี่
อย่ามานะอยู่นั่นเลยนะมานี่มา
ว้าอยู่นั่นนี่นะ
โอ้โหก้อนใหญ่มาก
เก็บมาลูก
ก้อนใหญ่มากนะพ่อ
ก้อนใหญ่มากเลย ถอยนะมาถอย
เอาวะลูกเก็บอ่ะ
กลัวพี่นามาเลย ยังเยอะ พี่นามาเป็นหยัง
เก็บวะลูกเก็บวะเก็บวะ เอาแล้วหนูเอานั้นมาทำไมใส่ถุงมือแล้ว
ใส่ถุงมือแล้วเก็บเลยลูกเก็บเลย
เก็บใส่ให้พ่อยกก็ได้ นี่หนูมาเก็บตรงนี้นี่
นี่เก็บนี่ใส่นี่นะเก็บที่ใส่นี่แล้วพ่อจะยกเองไป เล่นขี่แต่เสาเล่น
ข้าวหอม ข้าวหอมเหนื่อยไหม
หน่อย
เหนื่อยแต่ก็ต้องสู้ใช่ไหม
ใส่ตรงตู้
ห้ามท้อ
ครับผม
เหมือนพ่อเลินบอกใช่ไหม
ใช่
โอ้โห ขยันขันแข็งมากๆเลยอายกอายกยกยก ยกค่ะโอ้โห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 
โอ้ยิงแต่ว่า
เอาเก็บอีกลูกเก็บอีกเร็ว เก็บอีกตรงนี้นี่เก็บตรงนี้ค่ะ แล้วเราจะเสร็จแล้วลูกจะเสร็จแล้ว
อันนี้เดี๋ยวสร้าง
เก็บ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  หนูเอามือเก็บวะลูกหนูเอามือเก็บ
หมดแล้วนะ โชคดีหน่อยที่ วันนี้เด็กๆเราเขากินอาหารหมดเหลือแต่ขี้ แล้วก็ขยะเล็กน้อย
เหลือแต่ก้อนทองคำ นะ
ไปเลย
ไปเลย
โอ้โหข้าวหอมเก่งมาก
ก็น่าจะเสร็จแล้วเนาะ ปล่อยบ่
เอ๊ะเธอ เขาให้เขาเอาเนี่ย
เอา เก็บตัวให้นะ ของเขาเขาเก็บหมดแล้ว
ว้าว้า
โอ้เก่งมากเลยมาเก็บ
บ้าน
พี่น้ำว้า
ไปอย่าไปทางนู้น
ดูเด็กของเรา
ไปลูกหนูไปพักได้แล้วมั้งลูกไป เดินพาลูกไปพักไป
พ่อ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  ดูเด็กน้อยเรานะ
ลิงนะ
หาเรื่องเด็กเด็กใหม่หาเรื่องเด็กใหม่เสื้อส้มเรานะ เด็กขับปากกระแยงหน่อยง่ายเอื้อเอื้อ เอื้อ FC เอื้อ
นั่นก็พูดแต่ว่า
เอื้อเอื้อ พนักงานใหม่แล้วเสื้อส้มนะคะ พนักงานเรา
เออหาดูไปแล้ว
เอื้อ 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 ดูดูเอื้อเอื้อ นะคะแม่ FC นะคะ ตอนนี้น้องก็หอมเสร็จแล้วนะคะ
เดี๋ยว เสร็จแล้วเก็บขี้หมดแล้วนะอันนี้ก็จะเป็นงานของผมแล้ว
ก็ ใช่เดี๋ยวจะให้พ่อควานทำที่เหลือนะคะ
ครับผม
อ่ะข้าวหอมมา
ปิดคลิปหน่อยลูก
ฝากบอกแม่ FC หน่อยเร็ว ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งให้พี่นวานะคะ บ๊ายบา ย
I love you เว้ย หนูจุ๊บอะไร โอ้ยจุ๊บขี้ I love you
มา I love you ให้
ไปยังเก
โอ
bye bye ค้ะ
บ๊ายบ่าย
โอ้ย เสียฟอร์มเสียฟอร์ม